เปิด Smart Stream ครับ แล้วก็เปิดตัว Flow Flow on Chart นะครับ ของสินค้า เอส ห้าสิบ เอส สองห้า นะครับ ไม่ใช่สินค้า เอส ห้าสิบ เอส สองห้า อยู่ด้านล่างนะ เอส ห้าศูนย์ เอส สองห้า อยู่ด้านล่างครับเป็นห้านาที แล้วก็ข้างบนก็เปรียบเทียบกับสินค้าเซ็ตห้าสิบนะครับ แล้วเราก็ตั้งหน้าจอครับ ข้างบนก็คือเป็นสินค้าอ้างอิง ข้างล่างก็เป็นตัว ที เอฟ เอ็กซ์ ที่เราเล่นกันอยู่นะครับ แล้วก็เราสามารถนับเงินแต่ละแท่งเทียนได้นะครับ ตามสูตรก็คืออ่าอะไรนะหนึ่งนาทีเลยนะครับ
อืม
เตรียมข้อมูลมาแล้วว่าเป็นห้านาทีก่อนแล้วกันกลัวคอมมันรับ
ค่ะ
<laughs> นะครับ ตอนเราสามารถดูได้ครับว่าไอ้เขาเรียกว่านะตอนที่กราฟมันจะย่อลงมาเนี่ยไอ้เงินไหลเข้าเงินไหลออกเนี่ยเราสามารถดูได้นะครับว่าถ้าราคาขึ้นไปเนี่ยกราฟขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีเงินไหลออกนะครับช่วงนี้นะครับ
อืม
ดูนะครับก็อยู่ที่ประมาณช่วง สิบเอ็ดโมงสามสิบห้า นะครับ เริ่มมีเงินไหลออกมาแล้ว สิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ยก็เราก็อนุมานได้ว่าเออสินค้า
อืม
ที เอฟ เอ็กซ์ ของเราครับอาจอาจจะไม่มีโอกาสไปต่อมีน้อยเพราะว่าเงินไหลออก
เงินมันไหลออก อา
ใช่ก็ตอนนี้นะครับตอนที่มันขึ้นไปเนี่ย สิบเอ็ดโมงยี่สิบ นะครับ ยี่สิบห้าเนี่ยก็มีเงินไหลเข้ามานะครับ แล้วก็ช่วง
อา
สิบเอ็ด จนถึงเที่ยงเนี่ยก็น่าจะมีเงินไหลออกเข้ามาอยู่นะครับ ก็ทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้กราฟของเราที่เราดูอยู่เนี่ยช่วงนี้นะครับก็ย่อลงมา
อา
เราก็สามารถซูมเข้าไปดูอ่าเขาเรียกว่าไงนับเงิน flow in flow out นะครับในแบบ time frame เล็กได้ นี่คือข้อได้เปรียบนะครับของคนที่เทรดนะครับเทรด เอ็ม ที ไฟว์ บนเทรดหุ้นหรือเทรด ที เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย แล้วก็เอาโปรแกรม Smart Stream นะครับมาใช้งานนะครับ มาเป็นโปรแกรมเสริมนะครับของตัว
อืม
เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ ก็ได้เปรียบ เราก็สามารถดูได้ว่าตอนเนี้ยนะครับเงินไหลเข้าเงินไหลออกเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็เราก็จะสามารถดูได้ครับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ดูได้นะครับว่า ดูได้นะครับว่าในช่วงเวลาที่เราเทรดอยู่เนี่ยนะครับ ว่าในทุกๆครึ่งชั่วโมงเนี่ย เงินไหลเข้าเงินไหลออกเท่าไหร่นะครับแล้วมันจะประกอบกับไอ้ช่วงพวกอ่าอะไรนะนักลงทุนที่เล่น
อืม
day trade เนี่ยว่าเราจะไปแอดฝั่งไหนณเวลานั้น ก็บางคนนะครับอ่าเทคนิคเนี่ยมาใช้แล้วก็มาบอกพิมพ์คุยกันใน community นี้นะครับ
อา
ในทาง Facebook YouTube นะครับก็
ลูกพี่ไผ่ ลูกพี่ไผ่คะ อย่างสมมุติว่า เอ่อ ตัว ตัวเมื่อกี้ที่มันเป็นแบบว่าเงิน เงินไหลเข้าไหลออกที่เป็นแบบตามกราฟอย่างนั้นเลยอะ บางคนไม่รู้ว่าจะไปกดจากตรงไหน อา หน้าเนี้ย หน้าเนี้ยค่ะ ต้อง ต้อง ต้องเริ่มกดจากตรงไหนก่อนคะ
โอเค เริ่มนะครับ เริ่มตั้งค่าอย่างนี้จากตรงไหนอ่าเดี๋ยวบอกเลยแล้วกันเริ่มแรกผมเปิดกราฟอะไรมันก็ได้นะครับที่ตรงไหนก็ได้นะครับ จะมีกราฟมานะครับ แล้วก็กด Space Bar นะครับ จะอยู่ด้านล่างนะครับ
อา
แล้วก็พิมพ์ชื่อสินค้าที่เราอยากจะดูนะครับ ก็คือ เซ็ต ห้าสิบ นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ พิมพ์ไปเลยครับตรงนี้ครับ แล้วก็กด Enter นะครับกราฟมันก็จะเปลี่ยนเป็นสินค้าเซ็ตห้าสิบแล้วนะครับในปัจจุบันนะครับ
อืม ค่ะ
มันเป็น time frame day อยู่ครับ เราต้องการเปลี่ยนเป็น time frame ห้านาทีก็ที่ขวาบนชาร์ตนะครับ
อืม
แล้วก็เลือกเป็น time frame ห้านาที
อา
ได้ แล้ว indicator ที่เราใช้งานก็คือเราจะโฟกัสไปที่ตัว Flow on Chart นะครับ indicator อื่นเราเอาออกไปครับ
ค่ะ
volume ไม่ได้ไม่ใช้ Flow on Chart โอเค
อา
ตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าทุกๆห้านาทีเนี่ย เงินไหลเข้าเงินไหลออกเป็นเท่าไหร่นะครับ และและบางท่านอ่าเขาอยากรู้รู้ว่าตั้งแต่เช้าจนถึงปัจจุบันเนี่ยภายในวันนี้นะครับว่าเขาจะนับดูตรงไหน เส้นหนึ่งวันดูยังไงนะครับ
ค่ะ
ก็ที่ขวาบนชาร์ตเหมือนเดิมครับ แล้วก็มาที่ตรง property หรือ เอฟ แปด เนี่ย
อืม
แล้วให้ติ๊กคำว่า show period show โชว์เส้นแบ่งวันจะมีเส้น
อืม
ปะสีขาวขึ้นมาว่าวันนี้ครับ เริ่มจากแท่งเทียนตรงไหน
อ๋อตัวนี้จะเป็นเส้นเส้นแบ่งวัน
แล้วจากนั้นนะครับเรา ถูกนั้นเราก็เลือกอ่าคลิกนะครับ เส้นสีฟ้าเนี่ยให้มาตรงกับตอนตลาดเปิดนะครับ เก้าโมงห้าสิบห้า ครับของสิบเซตตรงนี้ก็จะง่ายหน่อยนะครับ ก็จะดูได้นะครับว่าทุกๆห้านาทีเนี่ย แต่ละแท่งเทียนเนี่ย มันจะนับเงินว่าเงินไหลเข้าเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้
อืมอือฮึ
เช่น ขึ้นไปเนี่ยนะครับ แล้วก็มีเงินไหลเข้ามาอยู่ที่สองร้อยกว่าล้าน แล้วก็พอขึ้นมาอยู่เนี่ย แล้วก็เป็นสีแดงเนี่ย มันเขาเรียกว่าอะไรนะ มีเงินไหลออก นี่จุดนี้มีเงินไหลเข้ามาหนึ่งหนึ่งร้อยไม่ใช่หนึ่งจุดห้าหนึ่งล้าน พอมาอีกแท่งหนึ่งนะครับ
อืม
ก็เป็นสองร้อยกว่าล้านเนี่ย ก็เลยอาจจะทำให้ อ่า สินค้าเอส
วูบได้
ห้าสิบ เราก็
<chuckles>
ย่อลงมาได้
โอเค อันนี้ก็สำหรับใครที่อยากจะดูเงินไหลเข้าไหลออก
ก็ประมาณนี้
อา
อืมใช่อืมหาจุดกลับตัวนะครับ
บางคนเห็นเงิน เงินไหลออกเยอะ ๆ แล้ว ก็จะเริ่มรู้ตัวก่อนแล้วว่า เฮ้ย มันน่าจะ เริ่มแดงแล้วหรือเปล่า อะไรแบบนี้
เออถูกถูก แต่ความสัมพันธ์ก็คือหมายความว่า
ค่ะ
ในแต่ละแท่งเทียนเนี่ย เราจะเห็นจำนวน อ่า เงินไหลเข้าเงินไหลออก ซึ่งไม่เท่ากันครับ
ค่ะ
แต่ละแท่งเทียนนี่ หกสิบ ล้าน ยี่สิบสาม ล้าน สิบสอง ล้าน แปดสิบสอง ล้าน ประมาณนี้นะครับ ก็ไอ้ที่มีนัยยะสำคัญเนี่ย ก็คืออาจจะมีมากกว่าหลักร้อยล้านขึ้นไปเนี่ย มันอาจจะทำให้เอฟเฟกต์นะครับ
อ๋อ
อาจจะย่อลงมาได้
อือฮึ
แบบแรงๆครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค นี่ก็เทคนิคในการดู ส่วน